เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชมเปรมเอง Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Zone Four นะฮะช่วงนี้ก็เขาฮิตตกปลากันเลยจัง <laughs> เพราะว่ามันมีบวกสิบห้านะเขาปรับเบ็ดตกปลาใหม่แต่ผมไม่ได้มาตกปลาหรอกวันนี้ผมจะมาย่อย skill อีกสักรอบนึงนะกันหลังจากรอบที่แล้วที่เราย่อยไปแล้วใช่ไหมมันก็ค่อนข้างที่จะเกลือมากๆเลยคราวนี้ก็อยากจะมาย่อยอีกรอบนึงนะว่ามันจะเกลือได้อีกหรือเปล่าตอนนี้ผมมี skill อยู่เอ่ออ่ะเดี๋ยวขอคิดเลขไปเลยแล้วกันจะได้ง่ายดีในการคำนวณนะอ่ะตอนนี้ผมมีบวกสามอยู่สี่อันเอ้ยไม่ใช่บวกสี่อยู่สิบหกอันบวกสี่ สิบหกอันบวกสาม หกสิบสี่อันแล้วก็บวกห้า แปดอันอ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันบวกสามก่อนบวกสามมันจะได้สี่ สาม สิบสอง สิบสองคูณหกสิบสี่เราจะได้ช่องวิญญาณใช่ไหมเออเออถูกแล้วถูกแล้วเราได้ช่องวิญญาณเจ็ดร้อยหกสิบแปดช่องแล้วถ้าเป็นบวกสี่ สี่ สี่ สี่คูณสี่ สิบหก สิบหกคูณสิบหกก็จะได้มาอีกสองร้อยห้าสิบหกช่องวิญญาณแล้วเรามีบวกห้า แปดอัน สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบคูณแปดได้มาอีกหนึ่งร้อยหกสิบเราจะมาบวกสองห้าหกแล้วก็บวกหนึ่งเจ็ดหกแปดบวกสองห้าหกบวกเจ็ดหกแปดเราจะได้วิญญาณมาทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ช่องทั้งหมดมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มย่อยกันเราจะเริ่มจากบวกสามก่อนเลยแล้วกันนะผมขอเปิดกล่องบวกสามไปก่อนโอเคเปิดกล่องบวกสามหมดแล้วแล้วก็มาเปิดพวกนี้กันเดี๋ยวเปิดให้มันเต็มก่อนอ่าโอเค skill บวกสามเต็มแล้วมันช่องละยี่สิบอ่ะช่องละยี่สิบสองช่องนี้ก็แปดเอ้ยสี่สิบป่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มย่อยกันเลยฮะมาเราจะไปอย่างรวดเร็วกันเลยครับผมไป อ่ะเราย่อย skill บวกสามหมดแล้วเอ้ยแต่ว่ามันไม่ถึงหกสิบสี่ว่ะผมดูผิดหรือเปล่าวะมันไม่ถึงหกสิบสี่มันมีทั้งหมดเท่าไหร่วะเนี่ยมันมีเจ็ดร้อยแปดสิบวิญญาณเจ็ดร้อยแปดสิบวิญญาณหารสี่ สามสิบสอง หกสิบห้ากล่องเหรอเอ๊ะหกสิบห้ากล่องนี่เดี๋ยวนะสี่สิบเออเออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วโอเคโอเคเพราะว่าผมมี skill ที่เหลืออยู่ในช่องเนี้ยหนึ่ง หนึ่ง skill โอเคถูกแล้วบวกสามเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาต่อกันที่บวกสี่เลยแล้วกัน เดี๋ยวบวกสี่กับบวกห้าผมเอาพร้อมๆกันเลยดีกว่าเพราะว่ามันไม่เยอะเขาเปิดกล่องไปให้หมดแต่ว่ายังไม่มีอะไรดีๆเลยนะจะหมดแล้วเนี่ยโอเคเปิดครบแล้วโอเคเราไปต่อกันอีกยี่สิบห้า skill ยี่สิบห้า skill ไปลุยครับผม จะหมดแล้วบวกห้าเฮ้ยอะไรเนี่ย special โหเพิ่งเห็นแบบแจ่มๆแค่อันเดียวหมดตูดโอเคมาดูดิเออเฮ้ย special น่าจะแพงสุดหรือเปล่าผมไม่เคยเจอเลยแพงรองจาก legend หรือเปล่า powerful มีแค่หกอันโอ้โห อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่า หนึ่งพัน กว่าวิญญาณอ่ะมันจะได้สักกี่บาทอ่ะนี่ ออกมาแล้วอู้ทำไมทำไมมันเกลือแบบนี้วะเดี๋ยวนะ เก้าแสนหก บวก สาม หมื่นเก้าพัน บวก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บวกหนึ่งล้านแปดแสน ได้ สองจุดเก้า เอ็ม เองอ่ะ เฮ้ย สองจุดเก้า เอ็ม ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูคิดเลข เดี๋ยวมาดูคิดเลขจะได้นึกภาพออก สองจุดเก้าเจ็ด เอ็ม ไม่ถึง สาม เอ็ม มันมีวิญญาณทั้งหมดที่เราได้ประมาณพันกว่าช่องอะแต่ว่า โอ้โห rate มันเกลือมากอะหรือผมแค่ดวงไม่ดีวะ ผมเห็นคนอื่นเขาทำลงในกลุ่มอะโอ้โห ได้อย่างเยอะนะ เนี่ยผมจะเอาแค่วิญญาณหลักๆที่มันขายได้แพงๆนะ ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกถูกๆเนี่ยมัน ห้าสิบ บาทอะไรเงี้ย มัน เจ็ดร้อยกว่าอันมันก็ไม่ไม่ได้อะไรเลยอะเนี่ย สามหมื่น กว่าเนี่ย ก็ตีไป สาม เอ็ม กลมๆแล้วกันถ้าขายพวกเศษอะไรนี่ออก อ่ะ ถ้าได้ สาม เอ็ม ใช่ไหม แล้ว skill อ่าเมื่อกี้เรา skill กี่ช่อง skill อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ช่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ช่อง เพราะว่าเรามี skill อยู่ในช่องของเราที่เปิดไว้แล้วด้วยบวกสามอันหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ช่อง หนึ่งหนึ่งแปดแปด คูณ ห้าพัน ห้าพัน นี่คือ skill ไม่บวก คือราคา skill ไม่บวก เท่ากับ ห้าจุดเก้า เอ็ม ถ้าเราซื้อ skill ไม่บวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด skill แล้วเอามาย่อยเนี่ย เราขาดทุนแล้ว ตอนนี้เท่ากับว่าผมขาดทุนแล้ว ผมจะต้องได้เยอะกว่า ห้าจุดเก้า เอ็ม ผมถึงจะไม่ขาดทุน อันนี้ถ้าคิดตาม rate ที่เราเอา skill ไม่บวกมาย่อยนะ เพราะว่า skill ไม่บวกหนึ่งอันอะย่อยปุ๊บมันจะได้ช่องวิญญาณแค่หนึ่งช่องเท่านั้น อืม แต่ว่าอันนี้เราบวกไง ถ้าบวกหนึ่งมันก็จะได้เพิ่มมาสี่ช่องอะไรเงี้ยบวกบวกสองก็ได้เพิ่มมาแปดบวกสามก็ได้มาสิบสองอืมเราก็คิดตามนี้เลย ผมได้วิญญาณมาทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ช่อง แต่พอได้ของมาขายเนี่ยได้แค่ สาม เอ็ม ลบ สาม เอ็ม ผมขาดทุนไป สองจุดเก้าสี่ ล้านนะฮะ สองจุดเก้าสี่ โอ้โห ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ เกือบ หก เอ็ม นะ ถ้าคิดเป็นทุน skill ที่ไม่ไม่บวกนะ บวกศูนย์แล้วเอามาย่อยอ่ะ ห้าจุดเก้า เอ็ม เกือบ หก เอ็ม อ่ะ เออ พอย่อยเสร็จปุ๊บก็ขาดทุนอยู่ดี อู rate เกลือหนักมากอ่ะ หนึ่งพัน กว่า skill มันเป็นไปได้หรอ โอเค ไปละ บ๊ายบาย